สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว มื้อนี้ก็มืดฝน ผ้าห้องหึมหึม จะไปเก็บไข่ เก็บไข่ไก่ แต่ว่าไก่กับไข่บ่หลายซุมื้อนี่ มื้อหนึ่งบ่ฮอดสิบฟอง เสียงผ่าห้อง หึมหึม คุณยาย อยู่สวน
จ้าเขามาใช้ไว้
กากะห้างห่าง
ใช่
สับหญ้าอีกแล้ว
เขามาใช้แล้ว
บ่นอะไรคุณยาย
ใกล้เขาจ้า
ใกล้เข้าสวน
มึงแม่นี่โคกมันกระเบิด
เบิ่งแน่ยาย มันมาสะหักเบิด อันนี้เป็นหอมแดง
บุกนี่หกคนนั้นนะเขา
ใกล้เข้าสวน
หกเฮ้ย ยังหกมันขาจุ่มเบิด
ไก่มาสะอัน
พุ่นไทยบ่ได้
ของปลูกเพิ่น
พวกพระ
ต้นพร้าวหังกะปลูกปีเดียวพี่น้อง
แล้วใส่สาย
ปีกว่าเนาะต้นใหญ่เบิดแล้วเนี่ย เตรียมสิเป็นหมาก
กล้ามใช้กันมาถึงใส่ที่เก้า
ชีวิตประจำวันของคุณยาย แต่ละมื้อก็อยู่กับสวนเนี่ยล่ะ ไก่มะสะ
มันก็นานมันก็อยู่เขาเป็นไปง่ายแบบนี้
น้ำยังเต็มให้เต็มคันอยู่
มันก็สิมาอีกแล้ว
ผ้าห้องหึมหึมฝนจะมาอีกแล้ว
โอ้ยไปกันโดงคนพ้นตกแห้งห้ามตลาดเขาเปียกเพื่อน ความกลัวมาผมมีคน
หญ้าหลายหลายคือบ่เอางัวเขามากินเนี่ย
จ้ะ
ยายบุญ เมื่อในหญ้าเขียวเขียว อยากออกอีกแล้ว ออกมา เข้าไปเข้าไป เกลืออาหารเบิดไทรสอบแล้ว ไข่มื้อละบ่ฮอดสิบฟอง ดูไข่ท่านผู้ชม นี่ ได้แค่นี้ สี่ฟอง หก แปดฟอง เก้าฟอง ไก่สามสิบโตได้แค่เก้าฟอง บ่ฮอดฮอดสิบ หรือว่าแม่มันแก่เกิน ไข่บ่หลายหรอ เอางัวมาผูกใส่รถ หญ้าเขียวเขียวเด้
เอาหัวไม่ลูกอ่อนมาผูก
อืม
เอา
เจ้าบ่ต้องมาสับให้มันเมื่อยดอก
คนป่ามันไม่ใช่มัน
เบิ่งในหญ้านะ หญ้า ส่วนใหญ่มีแต่คุณยายมาตัด เบิ่งในค่ำเลยพี่น้อง น้ำโซลาร์เซลล์ยังไหลอยู่เด้ เห็นที่เป็นแปลนแบบนี้น่ะ คุณยายแล้วสับ เบิ่งแน่แล้วสับแถวนี้ มันเลยบ่มีหญ้า บ้านสวน เบิ่งแน่ต้นบักสีดาต้นนี้หน่อยจนกอง มันหนักลูกมัน อันนี้บ่ได้ปลูกเด้มันเกิดเองมันพี่น้องบ่แม่นต้นตอนกิ่งเด้ ต้นจากเมล็ดมันเนี่ยนั่นหัวสิงไข่ก็เป็นป่าอยู่ งามคัก อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันนี้มีแตะกอใหญ่
ไม่ใช่ไรลงเนี่ยทำมันถึงเงี้ย
เอาผู้ใดเอาต้นอันนี้มาปลูกยาย
ตุ้ม
เสาวรสนี่นะ
ไว้เสือมาปลูก
เอามันคือเกิดซะ
ใช่แล้วในเหี่ยที่เป็นเขา
เงามันอยู่ใส่
จ้ะนี่
ไว้ในเงามันนะบอก
นี่
เอาหรือว่าเอามากินแล้วมัน
เขากินแล้วมันเหี่ยให้เสือมาปลูก
นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นเครือเสาวรส
มันสิมามุงอยู่นี่แหละ
นึกว่าคุณยายปลูก คุณยายเอาบ่ได้ปลูก
ก็
สงสัยอันเม็ดมันหล่นเนี่ย
เม็ดมันเหี่ย
มันก็สิขึ้นคอกไก่แล้วค่อยว่า
เออ
นี่ มันก็สิขึ้นไปหลังคาเนี่ย แต่ว่าอันมันทนเด้ หลายปี
ไม่ตายเด้ขึ้นก็คุณกาก็คุณกาจนตาย
นี่ เครือนี่
เออว่ะแท้อยู่
ก็สิหลายเครืออยู่ ลองไปซับเหงามันเลยยาย
กินแค่นี้
อันนี้เนี่ยเบี้ยคามคุณยายเนี่ย คาม ต้นคาม
แจกคามแจกบักเขือแจกยางลาย
พริก เมื่อก่อนมันอยู่ในไหนาก็ย้ายขึ้นมานี่ พอปลูกใส่กระสอบ ออกลูกเสย ผู้ใดเอามาถั่วมาปลูกนี่ยายรวยบ่
คอยนี้
คุณยายปลูก
มาพังแต่คุ้มเก้ามัน
ถั่ว ถั่วฝักยาว อันนี้ต้นกระท้อนบ่าวหมี ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซื้อมาจากอ่า ตลาดฝั่งไทย ต้นละร้อยยี่สิบบาท กระท้อน ปุยฝ้าย มันเป็นต้นตอเด้ แต่ว่าน้ำในนาลุงเลินนี่ยังหลายตลอดเนาะ บ่แห้ง อืม มันอยู่น้ำแล้ว มีเบิดสุไฮ มึงในพี่น้อง ย่างแถวข้างคันน่ะ กบเขียดเต้นดองแดงดองแดง มันใหญ่เริ่มใหญ่แล้ว ลูกปลาเข็งก็หลายหลาย แถวนาลุงเลิน นั่น จอดแจดจอดแจดอยู่มีแต่อันกบน้อยเขียดน้อย น้ำมีเบิดสู่ไฮลงนี่ไป แต่ว่าบ่อนอื่นน่ะน้ำเริ่มแห้งแล้ว ทั้งลูกป่าทั้ง กบน้อย กาลุงเลิน ยาวแล้ว ประมาณซาวมือซาวกว่ามือแล้ว อีกประมาณอาทิตย์หน้าคือสิได้ดำแล้ว มันยาวอะเด้ พอในบ้านน่ะ รุ่นที่เขาเจ้าหว่านก่อนตกก่อนน่ะ เขาเจ้าดำแล้ว มีน้ำสู่ไฮ กบน้อย อันนี้กาเขาเจ้าเพิ่น อันนี้เพิ่นหักหว่านปุ๋ยอาทิตย์ที่แล้ว เนาะ มันเริ่มแตกกอได้พี่น้องเห็นบ่ ต้นตัวใดมันห่างมันก็แตกกอแล้วเนี่ย ต้นกล้า แท้จริงนะมันพอดำแล้ว แต่เพิ่นรอให้มันแก่พอหว่านปุ๋ยมันยังอ่อน เถียงนา เสียงเขียดจะหน้าห้อง ปีนี้กบป่าคือสิหลายคัก เพราะว่าน้ำมันบ่แห้ง แถวข้างคันน่ะมีแต่กบน้อย มันเป็นโตเป็นขาเบิดแล้ว เต้นดองแดงดองแดงอยู่ วุดวัดวุดวัดอยู่ ลูกกบ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี